นี่เลยครับ จุดกางเต็นท์สวนลุงพรนะฮะ แม่ช่วงน้ำเยอะนี่มันก็ work มากนะ เพราะว่าน้ำมันไหลแรงอยู่นะฮะแล้วก็ น่าเล่นเลยทีเดียว นี่ฮะก็จะกว้างๆแบบนี้เลยให้ดูนะฮะ360 องศากันเลยทีเดียว มันก็จะกว้างๆนั่งสบายนะฮะ ระดับหน้าแข้งนะฮะน้ำตรงนี้ นะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ที่นี่เป็นกึ่งร้านอาหารนะฮะก็จะมีร้านอาหารด้วย นะครับ แล้วก็จะ มีแคร่ให้นั่งแบบนี้นะฮะแล้วก็กางเต็นท์ด้านหลังเดี๋ยวขึ้นไปดูนะฮะ นี่เลย ประมาณนี้ นี่อยากให้เห็นถึงความใสของน้ำนะฮะ แม่ ถือว่าโอเคมากนะน้ำก็ใสแจ๋วเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณบนๆหน่อยนะฮะ ก็ น้ำฝั่งนี้โซนนี้ก็จะดูนิ่งๆหน่อย นะนิ่งๆหน่อยนะฮะ เนี่ยเห็นภาพโดยรอบเลยนะฮะ ถือว่าโอเคมาก นี่นะฮะนี่ นะตรงนั้นก็จะดูน้ำนิ่งมากนะฮะแต่เห็นถึงความใสไหม เห็นใสแจ๋วเลยไหมน้ำ โอเคเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะฮะ ซึ่งที่นี่ดีตรง <laughs> ว่าข้อดีคือเขาเรียกจัดระเบียบการจอดรถ ด้านข้างเนี่ยนะฮะก็จอดกันด้านข้างเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยมาสามารถกางเต็นท์ได้บริเวณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าเหมือนบริเวณริมน้ำจะไม่มีเลยนะ คือจะอยู่บนขึ้นมาเนี่ยเป็นเหมือนสวนหน่อย นะสามารถกางได้เต็มบริเวณนั่นเองนะฮะ โอ้มีจุดชมวิวด้วย นะด้านบนนะ แล้วเหมือนว่าจะมีบ้านพักด้วยนะฮะ ค่ากางเต็นท์อยู่คนละ50 บาทนะฮะ คนละ50 บาทแล้วก็ บริเวณห้องน้ำอยู่นู่นนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ แคร่นะเมื่อกี้เหมือนได้ยินว่า200 บาทมั้งต่อแคร่นะสำหรับคนที่ เหมือนก็มากางเต็นท์เล่นน้ำได้หมดอ่ะนะฮะก็อยู่ในบนแคร่แค่เดียวตรงนั้นนะฮะ นี่ แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารมีอะไรขายของอยู่นะฮะเหมือนจะมีบ้านพักด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันบ้าง อันนี้มาริมลำธารอีกครั้งหนึ่งนี่สะพานจะนำไปสู่อะไร <laughs> นะเนี่ยนะก็จะมีเป็นโขดหินแล้วก็สามารถมานั่งกินบริเวณนี้ได้นะ แต่ว่าก็ต้องดูแล้วแต่ เขาเรียกอะไรปริมาณน้ำด้วยนะ นี่ นี่นะฮะนี่ โอเคเลยอ๋อนี่บริเวณบ้านพักเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะ ก็คือได้วิวดีเหมือนกันนะเนี่ยบริเวณบ้านพักนะฮะ นี่เลย ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ จริงๆน้ำอันนี้ถือว่าน้ำเยอะผมว่าประมาณนี้กำลังดีเลยนะ โอเคมากเลยอ่ะ เนี่ยนะฮะ นี่ฮะโหเราก็ปิ้งย่างกันริมน้ำแบบนี้เลยนะสบายๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านล่างนะฮะ ที่มันจะเป็นเหมือนหินนะฮะก็สามารถ นะลงมาทำอาหารได้นะฮะมีแคร่อยู่โอ้ได้ฟิลสุดๆไปเลย นะสำหรับสวนลุงพรนั่นเองนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ดูเด็กว่ายกันไม่อันตรายนะนี่ นี่ น้ำไหลสบายๆเลย และจริงๆพื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สามารถจะไปเล่นตรงนั้นได้อีกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูนี่ให้ดูอีกมุมหนึ่งแม่อันนี้ผมว่าน้ำเยอะมาเลยโอเคนะถ้าน้ำน้อยมันจะดูจืดๆเลยนะแถวเนี้ยผมว่านะ เนี่ยครับก็โอเคมากนะ พื้นที่แล้วก็น้ำมันก็เย็นสบายด้วยแล้วก็ใสแจ๋วเลยนะฮะ เนี่ยโอ้ยบริเวณนี้ดูดิฮะมานั่งเล่นกันได้สบายเลย นะครับ โอเคเลยฮะสวนลุงพรนะฮะข้อดีก็คือไม่ต้องเอารถข้ามคลองนั่นเอง สบายเลย เนี่ยโอ้โหแบบนี้โอเคมากเลยนะ เนี่ยตรงนั้นมันเป็นชั้นๆด้วยนะ เนี่ยโอเคสุดๆไปเลย คือมันมีเขาเรียกมีพื้นที่ให้เรานั่งเล่นกันเยอะข้อดีก็คือมันก็เขาเรียกแบ่งเฉลี่ยกันนะ เฉลี่ยกันพอถ่ายรูปอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็นู่นไปกางเต็นท์ด้านหลังอ๋อเขาบอกว่าไฟใช้ได้หลังจาก5 โมงเย็นนะฮะเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันธรรมดาไม่มีไฟให้นะครับ ค่ากางเต็นท์50 บาทต่อคนนั่นเองมีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะลองมาถามกันเอาเอง ก็ประมาณนี้นะครับสวนลุงพร คลองมะเดื่อโอ้ยตรงนี้ดีว่ะ เนี่ยผมให้เห็นนะโอ้โหมันดีมากนะโอ้เจ๋ง